สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่น่าสนใจมาก ๆ จากคลิปใน YouTube ช่อง The Alchemist นะครับ ก็พูดถึงทางสายกลาง แต่เป็นมุมมองที่ลึกกว่าแค่การเดินอยู่กึ่งกลาง ใช่ครับ คือเขาพูดถึงการผสานรวมเลยนะ ว่าทำไมการหาจุดสมดุลระหว่างสิ่งที่ดูตรงกันข้ามสุด ๆ อย่างเช่น เรื่องจิตวิญญาณกับเรื่องวัตถุเนี่ย ทำไมมันถึงเป็นเหมือนกุญแจสำคัญที่จะนำไปสู่การหลุดพ้น อิสรภาพ หรือแม้แต่สิ่งที่เรียกว่าเจตจำนงเสรีที่แท้จริงได้
ค่ะ แล้วที่น่าสนใจคือคลิปนี้เขายกตัวอย่างบุคคลที่เรานับถือกันอย่างพระพุทธเจ้าหรือพระคริสต์ว่าท่านเหล่านี้ก็เป็นตัวแทนของทางสายกลางเหมือนกัน
นั่นสิครับ มันเกี่ยวกับการเดินทางข้างในของเรายังไงบ้างนะ อ่ะ ลองมาเจาะลึกกันดูครับ เริ่มจากภาพใหญ่ ๆ ก่อนเลยนะครับ เขาพูดถึงสภาวะต่อเนื่องระหว่างจิตวิญญาณกับวัตถุ ให้ลองนึกภาพเป็นเส้นตรงนะครับ ปลายด้านหนึ่งเนี่ยคือวัตถุมากๆ จับต้องได้ อีกด้านก็คือจิตวิญญาณล้วนๆเลย ทีนี้ถ้าเราเอียงไปทางวัตถุสุดๆนะครับ เขาเรียกว่าอาจจะเกิดภาวะหลงลืมทางจิตวิญญาณ หรือ spiritual amnesia คือเราจะคิดว่า เฮ้ย เราก็เป็นแค่ร่างกาย เป็นแค่ตัวตนหรืออีโก้เท่านั้นเอง
อืม ใช่ค่ะ เหมือนกับว่าเราโฟกัสแต่กับเรื่องทางโลก ชื่อเสียง เงินทอง ตำแหน่งจนลืมมิติอื่น ๆ ของชีวิตไป
ใช่เลยครับ แล้วในทางกลับกันล่ะครับ ถ้าเราเทไปทางจิตวิญญาณจ๋าเลย
ก็อาจจะกลายเป็นปฏิเสธโลกวัตถุไปเลยค่ะ แบบว่าดูแคลนมองว่าไม่สำคัญ ให้ค่าแต่เรื่องจิตวิญญาณสูงส่ง จนบางทีก็อาจจะละเลยการดูแลตัวเอง ร่างกาย ความรู้สึกหรือการใช้ชีวิตจริง ๆ ในโลกปัจจุบันไปเลยก็ได้ค่ะ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ คือสุดโต่งไปทางไหนก็ไม่ดีทางนั้น แล้วทำไมล่ะครับ ทำไมมันถึงเป็นปัญหาขนาดนั้น
ค่ะ ในคลิปวิเคราะห์ว่าการที่เราติดอยู่กับขั้วใดขั้วหนึ่งเนี่ย มันทำให้เราเหมือนตาบอดนะคะ มองไม่เห็นภาพรวม ขาดสมดุลไป แล้วที่สำคัญเลยคือ มันทำให้เราไม่มีเจตจำนงเสรี หรือ free will ที่แท้จริงได้
เอ๊ะทำไมล่ะครับ
เพราะว่าการกระทำความคิดต่างๆ ของเรา มันถูกควบคุมโดยความไม่สมดุลนั้นไปแล้วนะสิคะ เหมือนเราไม่ได้เลือกเองจริง ๆ แต่ถูกความสุดโต่งนั้นชักจูงไป มีแนวคิดหนึ่งที่น่าสนใจมากในคลิป เขาบอกว่าเจตจำนงเสรีเนี่ยไม่ใช่ว่าอยู่ๆจะมีเลยนะ มันต้องบ่มเพาะค่ะ
บ่มเพาะเหมือนปลูกต้นไม้ล่ะครับ
ใช่เลยค่ะ เหมือนเมล็ดพันธุ์ที่ต้องดูแลรดน้ำพรวนดิน ส่วนทางสายกลางเนี่ยแหละค่ะ คือกระบวนการแปรเปลี่ยนภายในหรืออัลเคมีที่ว่า ในที่นี้อัลเคมีไม่ใช่การเปลี่ยนตะกั่วเป็นทองนะคะ แต่คือการหลอมรวมเอาสองขั้วที่ดูตรงข้ามกันเนี่ย ให้มันสมดุล กลมกลืนทำงานด้วยกันได้ เนี่ยแหละค่ะ คือทางไปสู่อิสรภาพ หรือที่เขาใช้คำว่าอธิปไตย คือการเป็นนายเหนือตัวเองจริง ๆ ไม่ได้ถูกขั้วไหนมาผูกมัดเราไว้
โหลึกซึ้งนะครับ มีการเปรียบเทียบอะไรให้เห็นภาพชัดขึ้นไหมครับ
มีค่ะ เขามีอุปมากับ Tree of Life ในคาบาลาซึ่งเป็นเหมือนแผนภาพโครงสร้างจักรวาลหรือจิตสำนึกอะไรทำนองนั้น ใน Tree of Life เนี่ยจะมีเสาอยู่ 3 ต้น เสาซ้ายกับเสาขวาเปรียบเหมือนขั้วสุดโต่ง มันจะไปได้ถึงแค่ระดับหนึ่ง แต่เสากลางที่เป็นทางสายกลางเนี่ยสามารถขึ้นไปได้สูงกว่า
อ๋อ หมายถึงว่าทางสายกลางให้ศักยภาพในการเติบโตหรือไปได้ไกลกว่าการติดอยู่แค่ด้านใดด้านหนึ่ง
ถูกต้องค่ะ เป็นนัยยะของอิสรภาพที่เหนือกว่าข้อจำกัดเดิมๆ
เข้าใจแล้วครับ งั้น Alchemy ในความหมายนี้ คือการสร้างสิ่งใหม่ที่แข็งแกร่งกว่าเดิมจากการรวมสองด้าน ไม่ใช่แค่ประนีประนอม
ใช่เลยค่ะ เป็นการสร้างสภาวะใหม่ขึ้นมาเลย ทีนี้พอเราเข้าใจคอนเซปต์นี้แล้ว เขาก็ยกตัวอย่างที่เป็นรูปธรรมขึ้นมา คือบุคคลต้นแบบหรือ archetypes ของทางสายกลาง
ก็คือที่เกริ่นไปตอนแรกอย่าง Mithras พระพุทธเจ้า พระ Christ ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ แล้วเขาก็ตั้งคำถามว่าทำไมคนถึงยกย่องบุคคลเหล่านี้มาก
นั่นสิครับ ทำไมนะ
ๆ คลิปชี้ว่าลึกๆ แล้วในจิตใต้สำนึกของเรานะคะ เรารับรู้ได้ว่าท่านเหล่านี้เป็นสัญลักษณ์ของเส้นทางสู่การหลุดพ้น หรือการบรรลุศักยภาพสูงสุดของความเป็นมนุษย์ เพราะเรื่องราวของท่านมักจะเกี่ยวกับการก้าวข้ามความขัดแย้งทั้งภายในตัวเองและภายนอก เพื่อไปสู่สภาวะที่สูงขึ้น หรือสมดุลที่ว่านี้ละค่ะ
น่าสนใจครับ แล้วทางสายกลางที่ว่ามันมีรายละเอียดมากกว่าแค่การ balance ไหมครับ
มีค่ะ มันไม่ใช่แค่สมดุลนิ่ง ๆ แต่เป็นการผสานพลังที่ดูตรงกันข้ามกัน อย่างมีพลวัตเลย คือพลังการหยั่งลึกหรือ descension อันนี้จะมีลักษณะ feminine หน่อย ๆ คือการลงมาสัมผัส เชื่อมโยงกับโลกวัตถุ อารมณ์ ความรู้สึก ร่างกาย กับอีกพลังคือการยกระดับหรือ ascension อันนี้จะ masculine หน่อย คือการมุ่งสู่จิตวิญญาณ ปัญญา สิ่งที่สูงกว่า ทางสายกลางคือการทำให้สองพลังนี้ทำงานร่วมกันได้ โดยไม่ขัดแย้งกันค่ะ
อ๋อ คือไม่ใช่เลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง แต่ต้องมีทั้งคู่
ใช่ค่ะ ในคลิปบอกว่า ascension หรือการยกระดับเนี่ยสำคัญต่ออธิปไตยทางจิตวิญญาณของเราหลังชีวิตนี้ ส่วน descension การหยั่งลึกสำคัญต่อการบ่มเพาะกายใจจิตระหว่างที่เรายังมีชีวิตอยู่
โอ้ยมันเชื่อมโยงกันหมดเลย แล้วจะทำยังไงให้สองอย่างนี้มันไปด้วยกันได้เหรอครับ
กุญแจสำคัญที่คลิปเน้นมาก ๆ เลยก็คือความจริงใจค่ะ sincerity ต้องใช้ความจริงใจเป็นเข็มทิศ
ความจริงใจ มันมาเกี่ยวตรงนี้ได้ยังไงครับ
คืออย่างนี้นะคะ คลิปมองว่าเบื้องหลังการที่เราติดอยู่สุดโต่งไม่ว่าจะเป็นด้านวัตถุหรือจิตวิญญาณเนี่ย ลึกๆแล้วมันมักจะมีรูปแบบของการปฏิเสธความจริงบางอย่างซ่อนอยู่
ปฏิเสธความจริง
ค่ะ หรือเขาใช้คำว่า cleverness ซึ่งไม่ได้แปลว่าฉลาดแบบดีนะคะ แต่เหมือนความฉลาดแกมโกง หรือการหาเหตุผลเก่งๆ มาหลอกตัวเองเพื่อเลี่ยงความจริงบางอย่างที่เราไม่อยากเจอไม่อยากยอมรับ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ เหมือนหาข้ออ้างให้ตัวเองสบายใจที่จะอยู่สุดโต่งต่อไป
ที่อย่างแท้จริง คือการที่เรากล้ายอมรับและเผชิญหน้ากับความจริงทั้งหมดของตัวเอง ทั้งด้านสว่าง ด้านมืด ด้านที่ชอบ ด้านที่ไม่ชอบ โดยไม่หลอกตัวเอง
แปลว่าความจริงใจนี่คือพลังขับเคลื่อนสำคัญเลย
ถูกต้องค่ะ พลังของมันอยู่ตรงนี้แหละค่ะ คือเมื่อแรงจูงใจหลักของเรา คือการอยากเข้าใจความจริง อยากรู้จักตัวเองจริง ๆ ไม่ใช่แค่ยึดติดความเชื่อเดิมๆเพื่อความสบายใจ หรือเพื่อรักษาภาพลักษณ์บางอย่าง แม้ว่าเส้นทางข้างหน้ามันอาจจะดูมืดมน หรือต้องเจอเรื่องยากๆบ้างก็ตาม แต่มันจะนำไปสู่การแปรเปลี่ยนภายใน หรืออัลเคมีและอธิปไตยที่แท้จริงได้ในที่สุด
เพราะเราไม่ได้ซ่อนอะไรจากตัวเองแล้ว
ใช่ค่ะ เพราะเมื่อเราจริงใจกับตัวเองเต็มที่แล้ว การเดินทางนั้นมันก็จะกลายเป็นการเยียวยา การสมานรอยร้าวความแตกแยกภายในตัวเองไปด้วย เพื่อให้เรากลับมาเป็นหนึ่งเดียวสมบูรณ์ขึ้น ซึ่งนี่อาจจะเป็นแก่นเลยนะคะ ที่คลิปนี้อยากจะสื่อว่าความซื่อสัตย์ต่อตัวเองนี่แหละ คือหัวใจสำคัญที่สุด
สรุปได้ดีมากเลยครับ
ค่ะ ก็คือทางสายกลางไม่ใช่แค่จุดกึ่งกลางนิ่ง ๆ แต่เป็นกระบวนการผสานรวมที่มีชีวิตชีวาระหว่างขั้วตรงข้าม ต้องใช้ความจริงใจนำทางเพื่อบ่มเพาะเจตนารมณ์เสรี และก้าวข้ามการติดอยู่กับด้านใดด้านหนึ่งไป
เป็นแนวคิดที่ชวนให้คิดต่อจริง ๆ ครับ งั้นขอทิ้งท้ายไว้ให้เราท่านๆลองไปขบคิดกันดูนะครับว่า ถ้าทางสายกลางคือการผสานทั้งจิตวิญญาณและวัตถุ การหยั่งลึกและการยกระดับเนี่ย แล้วการใช้ความจริงใจที่ว่านี้ เพื่อนำทางพลังที่ดูเหมือนขัดแย้งกันนี้ ในชีวิตประจำวันของเราจริง ๆ มันอาจจะมีหน้าตาหรือการปฏิบัติที่เป็นรูปธรรมยังไงได้บ้าง นอกเหนือจากที่เราคุยกันในเชิงแนวคิดวันนี้ครับ